อันนี้เขาเจ้าอ่อนเขาเจ้าต่ำเด้เนาะ ไปยามนางคนเด้อพี่น้อง สวัสดีตอนเช้า โอ้ย เป็นยังไงวะ เอ้ย ระวังนะ จับพ่อแจ็คนำลูก
ขาแห้งบ่อยู่
แจ็คหมูหัน ไอ้อีเมน พุ้นน่ะ พ่อใหญ่เก่ง เอา โอ้ย เบิ่งนี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งจ่าแจ็คกันตั้งแต่ฟื้นอยู่ อันนี้ไฟโคม <laughs> พ่อบ่ได้เอาไฟโคมไปหยังมาเลยบ่ นี่ขอบคุณพ่อตาครับ นี่ โอ้ย ขึ้นแล้วเปล่า
มาจากหน่อยพุ่นมันตีได้หรอ
พ่อ ตี 5 ตี 5 พ่อเขาบอกให้พ่อตาไว้ซะ เอาละพ่อ อันสิจำต้นเจ้าของได้บ่เนี่ย พ่อใหญ่แก้ว
จำได้ ว่าขาวจะขาว พ่อสิพาเบิ่ง
เจ้าก็บ่เอามาเนาะ โอ้ย พ่อก็เมา พ่อ
โอ้ ไม้ไผ่อมอนบ่นี่
ไป
ไอ้ยัง ไม้ไผ่ไม้ม่อนบ่นี่ แม่น ไผ่ดีบ่พ่อ โอ้ ไผ่ดีเนี่ย เขาก็เศร้า เขาก็เศร้า คือเลี้ยวเลย
เอาพ่ออัน แล้วพ่อต้นอัน พ่อตาเราสิเมียน ได้อยู่บ่ โอ้ย มาเอาอันนี้เพิ่นเนาะ แจ็ค โอ้ย นับเด้ ลักยามด่างเขาบ่ ไปแกล้งเขานี่
โอ้ย ผู้เที่ยวไปทางมัน
พ่อหันหน้ามาแล้วกันเนี่ย โอ้ ตอนนี้เวลาตี 5 ครับ ด่างขาดบักคักบ่ อะไรก็จาน อะไรก็
โอ้ย ด่างกันเอา บ่มีฮอดอันตะไคร้เอา
โอ้ย
มันมีอยู่
ด่างขาดบักคัก
ไม่แยกตัวแล้ว
เอามันสิได้บ่ ได้ละเผาเลยเฮาเด้อ
ฮะ เผาสิ นี่เฮาเอาไปล่วงนี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาล่วงนี่นี่
ตะกำแล้วพ่อ
นี่เด้อ โอ้ย บ่ได้พ่อกำนี่
โอ้ สิได้บ่กาวะ จักว่าสิได้บ่
โอ้ย ปลาเขียนแล้วเปล่าครับ
โอ้ย ยังดีอยู่ เราได้อีดีเนาะ ไป
เอเมน เบิ่งเด้อ เฮาใส่เฮาอยู่หั่นเด้อ แต่ว่า
เอ้ย
แต่ว่าเอาแนวตักกันเขียวๆมาไว้พ่อเด้อ ห้วยมันจะมี
แนวตักเลย แนวตักมา เอเมน โอ้ย อดซ้อนได้ป่ะ
มันเยอะก็ได้วันหอม
ยังอยู่หรอบ่
เอาแนวตักมาให้เนี่ย
อ่ะ อีกแล้วครับพี่น้อง
มาแนวตักมาวันหลองเบิ่งพุ่น
ว้าย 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 ปาด
มาจากที่ลำปาวนะ ว่าน้ำหกเลย เอาขึ้นสองตัว
อันนี้ปลาหยัง ปลาอีสบบ่พ่อ
ปลาอีกำ ปลาอีกำ ปลาบ้านบักอันเจ๋ง
บักเจ๋ง
เจ๋งเอ้ย มันลอยมาพี้แล้วเจ๋งเอ้ย เออ เจ๋งขึ้นมาพี้ เจ๋งเอ้ย อย่า อย่ามาย่องเศร้า อย่าเศร้าดิน
ลาบเอา
นี่ละ ลาบใส่กับเหล้าขาว โอ้ย เดี๋ยวกินฮอดเหล้าขาวดิ เว้าแฮงเลย ทะลุถือได้เฮา สองแล้ว
สองแล้ว เออ มันแน่นอนของเราอีหลีเนาะ พี่น้องเอ้ย วู้
เออ เสียหัวไอ้เลี้ยงโลด
เอาด่างพอคือขาดแท้ ขาดปากกาโพด
โอ้ย น้อยจะว่าขาดตัวไว้ซ้ำนี่ บ้านเฮามันดีเด้นี่ มาแล้ว
โอ้โห พี่น้อง
เปลี่ยนมา
มึงเนี่ย พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย
นี่ละ ด่างขาดทีละมันมัน
ด่างพ่อขาดโพด
ขาดตัวบ่มันบนคนรักดิ่งของเฮาติ
มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย ผมสวัสดีนะ มึงเนี่ย
เอาใส่ถุงให้จังนะ
เออ เดี๋ยว
มันมีอันเอาเขียวให้
เอาไปจับ เดี๋ยว โอ้ย เบิ่งมันเด็ก เบิ่งเนี่ย ปลาอีสบ
ปลานี่เต้นออกอย่างที่
แต่ตะเพียนเนี่ย ปลานิล ลาบเอา ลาบ ลาบ ลาบ
เด้อ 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 ให้ได้กินเด้อ
หมาน หมานเนาะ ด่างกันขาดแล้วเนาะ
แม่น
โอ้ย ตะเพียนไงพี่น้อง
ใส่ไว้
เนี่ย ตาแดงครึ่งอยู่
ใส่ถุงนี้
เตรียมงานเนาะ
ใส่ถุง
จะโก้ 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 อาเจี๊ยบ โอ้ย นี่ลาบแซ่บคักเลย เบิ่งนี่พี่น้อง โอ้ย เบิ่งนี่ ลาบแซ่บคัก
ปลาเขาเอิ้น
ไอ้คน คนว่าปลา
เนาะ เฮ็ดกินแซ่บเนาะ เฮ็ดกินเนาะ
แม่นครับ แม่น
เฮ้ย
ดึง ไปแกงดึงด่าง บาดพ่อคือดึงคักแท้
บ่ได้ดึง
จะบอกได้ว่าขึ้นมา มีตึกบ่ มีตึกบ่ มีตึกบ่
ของอยู่ตีน อยู่ตีนนี่
มีตึกบ่ ขึ้นว่าอัน มี สิมีตึกอยู่บ่
อยู่อันเครื่องตับนี่เด้
ปาด พี่น้องไอ้พวกนี้ โลกว่าตัวนี้
ปลาสด
ปลาสดๆ ครับ
จากปลา ปลาบ่ธรรมชาติบ่ได้นั่น
เออ เว้ย อย่าว่าปล่อยนะเว้ย
โอ้ย ตัวมันหันนี่ก็
นะครับ พยายามต่อครับบัดนี้
เห็นปุ่นยาว ปุ่น
อันไหน อันไหนว่าราคาพอนี่ว่า
ด่างกำนี่
โอ้
เพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่ 4 เส้น
ของบ่พ่อ น้องเอ้ย ขี่ตะเวนกำลังขึ้น โอ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย เสียงนกเสียงกา ยามด่างพุ่น คณิต แล้วก็อันอีเมน โอ้ย บรรยากาศ ยึกแล้ว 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 ยึกบ่พ่อ โอ้
ขาดนี่ละมันถือ
พี่น้องเอ้ย บรรยากาศเช้าๆ ครับ ม่วนหลาย ม่วนหลาย บ้านเฮา นึกแล้วบ่พ่อ ใส่ล่ะ
ให้กำลังใจบ่
ให้กำลังใจพ่อ สิได้ยามไหนมึง
นึกมานี่มันต้องใช้แม่นด่างขาดนะ มันใส่ลวดขันขาด
เอ้า ป๊าด ปลานิล เออ แจ้งมึง ซ่อนเพิ่นเนาะ เช้า ใส่เสื้อฟ้าเป็นหนึ่งหมานโลด เอ้ย หมานอยู่ว่ะ พี่น้อง ปลาธรรมชาติเบิ่ง ขีด เอ้ย ขีดเบิ่งกำลังขึ้น ลักยามด่าง ลักยามด่าง เจ้าของคือด่างเขาเจ้าเนาะพ่อนี่ ด่าง ด่างมันเนี่ย
ตัวนั้นแล้วสิ 6 โมงมา เขายามแล้วหมดแล้ว เขาพอจังมายามเด้ ที่แต่เขาเลยยามของเฮา
ลักแต่ยามด่างเฮาว่าติซุ่มนี่ เอาพ่อ อัน คันสมมุติว่าบ้านเฮานี่ขายโลจักบาทปลานิล
30
30 เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย 20 บาท 30 บาท เบิ่งตัวมันเด้เบิ่ง
30 บาท คันปลาตะเพียนนี่ 30 บาท ช่วยกันเบิดล่ะ
ครับ ปลานิลก็ 30 บาท ยามเขาเจ้าไปขายก็ 120 กรุงเทพฯ ก็ได้เบิ่ง
ตัวที่ได้อัน 10 โล ตัวที่ได้ 300
โอ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย เขื่อนลำปาว
ปลาสวายบ่น้อ พุ่นน่ะ ไล่อยู่
เขื่อนลำปาวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ยนก ผู้ใดผู้ร้องเกิดอยู่อัน ผู้ใดเอ้ย อัน เฮ้ย นกคำสีผู้ใดเฮาเกิด กอผู้ใด บ่ทันได้จม
น้ำท่วมแล้ว บ่เลยบ่เอามาแม่นละ เอาไว้พุ่นเลย
เขียด อัน ขีดตะเวนกำลังขึ้น โอ้ย มึงในป่าสดๆ งับ
ไว้แม่ละหางเว้ย ผู้อยู่พุ่นก็ดึงไว้บ่ ย่างตัว โตนี่เด้อ บักใหญ่ๆ เด้อย่าง
เนื้อหวานเนาะเฮ้ยเนาะ มันเซาะมันขึ้นนะ เอาพ่ออัน
บ่ได้ผม ขาดโรงเรียนดูเด้
เกิดอยู่ฝั่งพุ่นบ่ติ
เกิดอยู่ฝั่งพุ่น ยามมาใส่ ยามก็ขาวจะฝากจะฝากมาเด็กน้อยนักเรียนพายมาเด้ ตะกี้บ่มีที่เคียง
พายเรือบ่พ่อ
พายมาแล้ว พุ่นขาวจะฝากก็มาฮอดมาจอดไว้หั่นละ พักหน้าดงหั่นแล้วก็ย่างขึ้นพุ่นบาด
ย่างขึ้นไปเรียนบ้านอีเติงสิบ่
พุ่นละ บางเทื่อก็บางคนก็บ่ไป บางก็ห่อข้าวมากินนำปลามันแล้วก็เมือบ้านเลยยามมื้อแลง
<laughs>
มันการดานได้ 5 มื้อ ลมก็บ่ได้มาห่างแค่อาทิตย์หนึ่งก็สิเข้าโรงเรียนอยู่ 3 มื้อนี่ล่ะ ทั้งเสียง
งับงับอยู่ ปล่อยซะบ่ล่ะ มันทันได้ตายเด้เนี่ย งับงับอยู่ ปล่อยมึงไป ปล่อยมึงไป มึงก็สิเป็นเหยื่อของคนอื่น โอ้ พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย พอได้ พ่อบ่ต้องเฮ็ดดอก มา มันสิปักมือพ่อ โอ้ย ส่ำไม้ไผ่ตรงนี้
กันไว้ก่อนกว่าย่อ
ไป
มันบ่สั่ง
โอ้ย พี่น้อง ครับ เอา น้องเอ้ย นี่แหละเขื่อนลำปาว ขายอยู่บ่เขื่อนลำปาวนี่ เอา อุ้ย
มื้อนี้บ่ถือ
ได้บ่พ่อ พ่อสวัสดีครับ โอ้ย ปลาซิวแก้ว อันนี้ก็แม่
เอาไปหมกแม่
บ่ให้หมานก่อน จังไปเอา ให้น้อยไปเอาทางพุ่นดอก ผู้งามจ้ะบ่ กระทงดิ
โอ้โหย พี่น้องเอ้ย ปลาซิวแก้ว เบิ่ง
บ่ได้ใส่หยังบ่ ไก่มันเอาขึ้นเมียก็ยังว่า
พี่น้อง
ก็เลยคือขั้นไปเอา
ปลาซิวแก้วเบิ่ง โอ้ย
กักไว้นำบ่พ่อ กักไว้ทางนี้
บ่ได้กักเด้ แม่เราสอนมาแล้ว
เอาขึ้น เอาขึ้น
เบิ่ง เอาขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เบิ่ง
มันแม่นอันซ้ำนี่ คนสิไปเว้นอันซ้ำนี่
พ่อ ให้ขาย ให้ขายบ่เขื่อนลำปาวนี่
ขายกับบักอบพุ่นแหล้ว มันสิบ่ให้ขาย
บ่ให้ขาย
โอเคอยู่แล้ว
ปลากระทงพุ่นน่ะ ปลากระทง
เอาไปปิ้งเนี่ย
มึงกับมึงเด้อว่ะ
ผู้ใดสิขาย ขายบ่ได้ดอกเตี้ยนี่คัดค้านเลย มูลพ่อปั่นให้คักแล้ว
แม่เรามาตำมื้อเช้าเด้อ โอ้ย อันนี้เขาเจ้าอ่อน เขาเจ้าตำเด้ เนาะ
ตำ
แต่ว่า
ตำกล้วย
อันนั้นก็หมกใส่ผักอีตู่สิแซ่บเนาะเฮ้ยเนาะ บ่แต่ว่าเฮ็ดเมนูหยังแซ่บเนาะ
มา มา จ้า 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 แล้วมา
เบิ่ง
เร็ว
นี่มันข้าวผ่าน
ได้บ่พ่อ เด้อบาด โอ้ย เบิ่งเนี่ย ป๊าด โอ้ย
เอามา ซ้ำไหมแม่
มันซ่อนได้วะ โอ้ย เบิ่งเนี่ย โอ้ย เบิ่งเนี่ย สดๆ เนี่ยพี่น้อง
หิวเราแล้วมันจัง นั่นน้ำเพิ่น มันจังให้แม่เนาะ
อันนี้นกหยังวะ นกเป็ดบ่เหรอ แม่นบ่พ่อ
บ่ นกอันนี้บ่เหรอ
โอ้ย
นกหางแอ่น นกปากห่าง
ไม่กลับเฮียนเลยว่ะ กู้ดา
ไป ดาเนี่ยนะ
ป๊าด นก
จังเอานั่นมา บ่ได้เด้ มันคือคนอยู่
ไม่ได้มาหรอก
บ่เหลือว่ากุ้งพ่อ เบิดละ โอ้ย ลูกว่าบ่เหลือว่ะ